เนี่ย อันนี้คือผมที่ย้อมใช่อันนี้คือสีจริง ๆ ของพี่ฟ้าผมตรงเนี้ย แล้วคิดดูดิมันยาวเร็วขนาดไหนอ่ะแค่ไม่กี่เดือนเองมั้งไม่ถึงไม่รู้กี่เดือน แต่ว่ามันยาวเร็วมากปกติจะตัดบ่อยมากคือมันยาวนิดนึงพี่ฟ้าก็ตัดยาวนิดนึงก็ตัดดูดิแล้วผมหนาสุดๆหนาสุดๆแล้วลูกผมขึ้นเยอะมากเดี๋ยวให้ดู ผมหนาแล้วผมโสดไหมโสดครับ เราจะให้อิงอุ้มมันแล่นเหรอหรือยังไง มันมีแชมพูอะไรที่ใช้แล้วผมไม่เหงามั้งอะครับ ซันซิลค่ะ ถูกต้องโหพี่ปอเปี๊ยะขอบคุณมากค่ะซันซิล เออนี่ทุกคนมีอะไรจะอวด <laughs> ชอบดู TikTok แล้วมันไปเห็นคนเขากินกันก็เลยอยากกินแล้วพี่ก็ซื้อมาเว้ย แล้วเราไม่เคยกินมาก่อนนะ แต่จะมาลองกินในไลฟ์นี้ว่าแป๊บหนึ่งเปลี่ยนเพลงก่อน จะมาลองกินในไลฟ์นี้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง คิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอคลิปที่เขากินกัน Love you from India love you too guys พี่ฟ้าซื้อหวยยัง <laughs> ดูเวลาเดี๋ยวให้ดูว่ามีเลขอะไรบ้าง ไปซื้อมาอย่าบอกนะว่ามาร์ชเมลโล่ไม่ใช่ฮะ เดี๋ยวให้ดูอันนึงนะเดี๋ยวให้ไหนๆพูดถึงหวยละเลขที่ให้แฟนคลับไปก็คือเลขอันนี้ ซึ่งชอบมากนะคะ259อันนี้10ใบอันนี้050และความชอบก็คืออยู่ๆก็ชอบขึ้นมาก็คือ นึกไงไม่รู้คิดว่า50มันจะมา ก็เลย อันนี้ถือว่างวดนี้ซื้อน้อยที่สุดนะ เพราะว่าไม่มีเวลาไปซื้อ แล้วอันนี้ก็คือเลขที่เป็นเลขทะเบียนรถ สวัสดีบ้านกองทัพด้วยนะครับ เลขทะเบียนรถที่ใช้ถ่ายในภาพยนตร์ ที่ถ่ายในภาพยนตร์เนี่ย เป็นเลขทะเบียนรถ3ตัวท้าย274ซื้อหมดไม่สนใจ ชอบ501ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันนะ แล้วก็29ก็คือ อายุเดือนหน้า เดือนกุมภา15กุมภาก็จะ29ก็เลยซื้อ29ติดไว้ แล้วก็28ก็คืออายุปัจจุบัน27ก็คือดาวลงไป ทดลงไป สวัสดีคุณกุ๊กกิ๊กนะคะ สวัสดีคนสวย สวัสดีครับ แล้วก็เลขนี้ชอบเฉยๆ524เฉยๆ ถือว่าเป็นงวดที่ซื้อน้อยนะ ปกติจะซื้อเยอะกว่านี้ เป็นคนที่ชอบแบ่งเงินไว้สำหรับ เดือนต่อหนึ่งเดือนก็คือวันที่1 16 30อะไรเงี้ย ซึ่งที่ซื้อมาคือนี่เว้ยทุกคน อันเนี้ย เดี๋ยว สวัสดีดอลลี่ แล้ว เลขอันใช่อันหมดละ คือเขากินกับไอ้นี่ พวกแบบ ครีมชีสอ่ะ ก็เลยสั่งครีมชีสมา แยกต่างหาก มีครีมชีสสองแบบ เป็นครีมชีสแบบอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่ครีมชีสมันน้ำสลัด ไม่น่าจะใช่ ก็เลย อยากจะลองชิมเว้ย แล้วก็มาชิมในไลฟ์เลยละกัน ไม่มีใครทำให้ทานแต่ว่าไปดูในรีวิว ใน TikTok ในอะไรเงี้ย Today I try to eating this one is named celery. เดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวหั่นให้แกะให้ดูก่อน It's named celery. Eating with sauce salad, something like that. I don't eat before นะ Just try to eat first time. พี่ซันหลับยัง
หลับแล้ว
เอานี่ล้างให้หน่อยดิฉันลุกไม่ได้อ่ะ
หลับแล้วอ่ะ
ยังไม่หลับ กินสดๆได้เลยเหรอคะ ใช่เขากินกันสดๆอ่ะเขาเรียกว่า celery อ่ะ ใช่ celery อันนี้ปะวะ celery เดียวกันปะอันเดียวกันเว้ย อ่ะฝากล้างให้นะ
ถ้าเธอเรียกฉันอีกฉันจะไปนอนนอกระเบียงแล้วนะ
Let's try together. Let ถามเพื่อ เออ ถามทำไมวะ แป๊บหนึ่งปิดก่อน แล้วก็มันก็เป็นซอสแบบ ซอสของ โอกระจูอะ ไม่รู้ว่าเป็น ซอสอะไร ว้าย เธอร้านเราล่มแล้ว ฮะ
กลิ่นมันเหม็นเขียวเหมือนที่นวดหัวเข่าเลยอะ
พี่ซันขอมีดหน่อยดิ
อืม บีบ
I see in TikTok YouTuber eat this one. I think look like yummy maybe just wanna try. ขึ้นช่ายไหมไม่รู้อ่ะ ลองดูนะ ควรจะลองอันเล็กก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลองอันใหญ่ หรือเราจะลองอันใหญ่เลยดี พี่ซันจะลาออกยังจะสมัครแทน <laughs> เราอุ๊ย ทุกคนเราควรจะลองอันเล็กหรืออันใหญ่ก่อนดี First time, can you help me shoot small and big first? อันเล็กเนาะ อันเล็กนะ โอเค งั้นลองอันนี้ก่อน เป็นน้ำสลัดที่พี่ฟ้ากินบ่อย I'm so excited. Okay, guys. Today we just do ASMR celery with sauce salad. 1, 2, 3. Check. อืม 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 Not bad นะ It's not bad. อืม สวัสดีบ้านอิงล็อตครับ สวัสดีทุกบ้านนะคะ คิดถึงเหมือนกัน อร่อยไหมมัน ทุกคนน้ำสลัดอันเนี้ย มันไม่สุด แต่ว่าอันเนี้ยไม่รู้มันคือน้ำสลัดอะไรของโอกระจูสีขาวๆอย่างเงี้ย พี่ซันเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบ
แป๊บนึงได้ไหมล่ะ
เธอกำลังขัดขวางการเป็นยูทูบเบอร์ ASMR ของฉันนะ
มันเธอกินได้ไงอะมันเหม็นเขียวมากเลยอะ
One more time. One more time, guys. Not bad. Yummy. Good taste เลยนะ อยากจะบอก อร่อยเลยอ่ะ เฮ้ย ทุกคน ไปลอง <laughs> จริงๆมันต้องไม่มีใบนะ แค่ที่ดูเขากินอ่ะ เฮ้ย อร่อยเว้ย แต่ต้องเป็นน้ำสลัดของโอ้กระจูปะ ที่มันเป็นครีมๆอย่างเงี้ย ทุกคน เฮ้ย ดีเว้ย น่าจะอร่อยกว่าน้ำสลัด <laughs> ลองอันใหญ่ดิ อันนี้แช่เย็นอ่ะ มันก็เลยแบบมีความช้ำๆนิดๆ แต่ไม่เป็นไร Big size like this นี่ให้ดู มันจะเป็นอย่างนี้เว้ย everyone อีกสักที อร่อยนะ พี่ซันอร่อยอ่ะ เธอมาชิมดิ
ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบกินผัก
อืม
ส้มไหม
อร่อยอร่อย ไฮพี่ชี่ แต่ว่าเลี่ยน คอมพีท